3แชร์แล้วค่ะนะครับเข้ามา นะไม่มีอะไรหรอกที่ผมพูดถึงนอยเริ่มต้นน่ะนะครับเพราะว่าผมดีใจน้ำ ผมดีใจนะที่ผมให้แนวทางแล้วทุกคนได้นำไปเล่นนำไปตามแล้วทุกคนได้อันนี้คือผมดีใจผมก็เลยอยากพูด นะครับนะผมก็ต้องหา กำลังใจนะครับ <laughs> ในการไล่สดนะครับในการ หาแนวทางในการเฮ็ดแนวทางมาให้ทุกคนนะครับก็กำลังใจก็นี่แหละได้จากทุกคนนะแนวทางแตกนะครับแนวทางมันปัง นะ แนวทางปังนะครับ ผมก็พ่อยดีใจไปนํทุกคนก็ได้นะครับผมก็ดีใจ ตัวเปิดอาจารย์อย่าให้ตรงกับ ตัวดังนะ72ค่ะแมนบอ เอาหรอ เอามาคือดังเร็วแท้ <laughs> มันคือดังเร็วแท้ นะครับคือดังเร็วแท้72เนี่ยมันดังจากอะไร มาจ้ากินข้าวแกงสายบัวจ้านะครับโอ้ยอยากกิน ฝากแชร์ด้วยนะทุกคนฝากแชร์ด้วยนะครับท่านใดเข้ามาแล้วนะ คนละ1 2 3 4แชร์ก็ได้นะครับ <laughs> วันนี้พ่อลูกอ่อนค่ะใช่ไหม หวัดดีเด้อหวัดดีคุณแม่เด้อหวัดดีคุณสัจจิธรคุณนิดนะครับหวัดดีคุณแม่ละเอียดคุณนิพาคุณแม่มุทิตานะครับคุณฟอร์เวอร์ใช่ไหมเนี่ยหวัดดีคุณพ่อสุวิรัตน์นะครับหวัดดีครับหวัดดี
สุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
เข้ามาครับเข้ามา
วันพระราชทาน
ยินดีต้อนรับนะครับอาจารย์
59 ปี
อะไรนะครับอาจารย์อย่างเดี๋ยวผมอ่านกันแป๊บนึง
พระมหาภูมิพล
คาดน้อยปกติบ่ได้ก็เล่น พิเศษและ VIP ผมก็ได้แจ้งทุกคนไว้อยู่เนาะ นะครับประมาณนั้นเลยเพราะว่านะครับเพราะว่าบางทีมันก็จะมีน้อยหลงมา <laughs> น้อยหลงเนี่ยบ่หลงธรรมดาเด้นะครับบางทีน้อยไม่เน้นอ่ะหมัดเดียวแต่ก็มีนะครับ
ศึกษาระดับอุดมศึกษาในกรุงเทพ
อาจารย์ว่าบ่ท่านเปิดคือดังแล้วนะครับ
ราชประชานุเคราะห์
<laughs> อาจารย์ว่าบ่เปิดคือดังแล้วเอียเฝ้าเว้าครับ <laughs> นะ <laughs> นะ72อันเร็วมากๆนะครับเอาเหรอ ตายแล้ว ตายแล้วทีนี้ยังไง <laughs> จะหนียังไงพ้น72จะหนียังไงพ้น
ปณิธาน
งวดนี้ ใช่ไหม
จึงพระราชทานความช่วยเหลือ
อ๋อดังมาก7227นะครับ เอาเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่วยเหลือผู้ประสบ
จังไหนผมสิหนีพ้นเอาถามก่อน ยังไงผมจะหนีพ้นถามก่อนนะ ดังตั้งแต่
4,910,282 คน
ใช่ไหม
การศึกษามีโรงเรียนราชประชา
ลาวสามัคคี ตัวเปิดนะครับตัวเปิดรัฐบาล1 กันยาท่านใดเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำฝากจิ้มลิงก์ข้างล่างพี่น้องนะครับ27นะครับ27อายุผมนี่แหละ27ถ้ากลับเล่นก็
เกินจากปฏิบัติการตรวจสอบตามล้าง
72คือบอกไว้ก่อนครับบอกตั้งแต่ยังไม่ได้ให้แนวทางเลยนะครับ
พัทลุงจำกัด
ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งครับหนีไม่พ้นนะบอกก่อน
เส้นทางการเงินบัญชี
เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับท่านใดเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วย เข้ามาแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา
ศรีธรรมราช
จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา
จันทบุรี
ปกตินะครับปกติถ้าไม่27ผมจะตาม 38ถ้าไม่27ผมจะตาม
ยึดทรัพย์ผู้ต้องหา เกี่ยวข้องได้แล้ว
38แต่ว่า38แต่ว่า83มันมาแล้ว
2 คน
83มันมาแล้วนะครับตอนนี้เหลือ27นะ ตอนนี้เหลือ27ปกติผมจะตาม38เพราะว่ามันใกล้แล้วไงมันใกล้นะครับ27หาไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวผมจะไปลองหาเบิงตอนนี้บอกก่อนนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ลอตเตอรี่สักใบ ไม่มีเวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะออกหา เมื่ออื่นผมจะออกหาได้จักใบเดี๋ยวเขามาเบิงกันนะเพราะว่าหลายๆท่านนะครับบอกว่าไม่มีแล้ว 7227ของผมไม่
คืนให้แก่
ผมบอกโฟกัส72ครับผมจะโฟกัสที่ 27 นะ
ทรัพย์ตำรวจพัทลุงหลายคน
แต่72ก็จะมีติดบ้างแต่ไม่เยอะเท่า27
มองว่าจากนี้ไปจะไว้ใจ
ใช่ใช่27ครับ อันนี้บอกก่อนนะ <laughs> บอกก่อนครับยังไงก็ต้องโผล่อยู่เลขซอง
ตอนนี้เนี่ยสถานะของสมาชิกสหกรณ์เป็นยังไงบ้าง
ครับผม เดี๋ยวเอาเลขตัวหน้าให้ดูนะครับทุกคนถ่ายเลขตัวหลังให้กันหน่อยให้ผมหน่อย แม่หาแล้วไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองหาดูคุณแม่ นะครับ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับ1 กันยา 2565เลขหน้านะครับเป็นเลข5ทุกคนทายเลขหลังให้ผมหน่อยปิดแล้วหรือนะครับปิดยังไง <laughs> คุณขจร สวัสดีครับ7227ไม่มีแล้วนะครับนะเดี๋ยวลองหาดูคุณแม่จ๋า เดี๋ยวลองหาเบิงคุณแม่อาจารย์หาได้27มาแบ่งด้วยจ้า <laughs> อันค่ะอาจารย์27นะครับบอมี่แล้วนะครับนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เดี๋ยวดู เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันเมื่ออื่น <laughs> ทุกคนคิดว่า5อะไรจ๊ะ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับ1 กันยา 2565นะครับทุกคนคิดว่า5อะไร นะอาจจะดังหรือไม่ดังก็ได้นะครับเพราะว่า นะไอ้เลขตัวเปิดนะครับเลขตัวเปิดอาจจะดังหรือไม่ดังก็ไม่รู้นะครับแต่พยายามนะผมพยายามเอาเลขที่นะเอาเลขที่แบบชัวร์ที่สุดนะครับรีบเอามาให้ทุกคนนะครับชัวร์และเร็วที่สุดนะครับก็คือตัวเปิดรัฐบาล1 กันยายน 2565งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเลขธูปเราปังไปแล้วนะครับ83ใครที่ตามเลขธูป83นะครับฟาดแตกเต็มๆพี่น้องนะครับเนาะ83เต็มๆนะครับซึ่งเป็น เลขธูปนะครับจากวัดภูมโนลมนะครับเนาะก็ได้นะครับได้ไปทำบุญนะครับก็เลยเอาธูปมาจุดแบ่งปันแนวทางให้ทุกคนที่บ้านนะครับเนาะทุกคนก็ ตอนนั้นนะครับจำได้นะ มียอดจำนวนคนดูนะครับประมาณ 1,500 นะ 1,500 1,600 คนนี่แหละนะครับเนาะ ก็ได้แคปไว้เป็นหลักฐานนะใครที่ไม่เชื่อนะครับก็เข้าไปดูหน้าเพจได้ นะครับทุกคนคิดว่า5อะไรนะครับ58 50 57นะครับคุณสุภาพคุณมีแต่เฮงนะครับ56 57นะครับ59ก็มี58 51 59นะ ทุกคนพิมพ์มาถูกเยอะเลยนะ ปิดยังไงก็ปิดไม่อยู่ครับผมบอกเลยนะ ปิดยังไงก็ปิดไม่อยู่ นะไอตัวนี้ผมก็ย่านมันดังด้วยกันนะครับมันดังอยู่แล้วแหละมันดังทุกงวดอยู่แล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ตัวเปิดรัฐบาล1 กันยานะครับขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับทุกคนจ๋าเมื่อได้รับแนวทางแล้วนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนนะครับแนวทางตัวเปิดรัฐบาล1 กันยา 2565 5 5อะไรทุกคนจ๋า ทุกคนเห็นเป็น5อะไรครับ บางคนบอก59 59ก็ได้ครับ 59ก็ได้96มันตัวเดียวกันเนาะ ไหนใครทายถูกบ้างขอเสียงหน่อย นะใครทายถูกถูกเลขนะใครทายไม่ถูกก็ถูกเลขเหมือนเดิมนะครับ นะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับตัวเปิดรัฐบาลนะครับ
วนไปก็วนมาชนไปก็ชนมา นี่ลำสีแดงที่มาดีนี้หลบเสาได้แล้วหนึ่ง แต่พี่งานเข้าไปพี่ยัง
โอเคนะครับ
ไม่ยอมคว่ำ
ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรจ๊ะ
ลำน้ำเงินเข้าเส้นชัยไปแล้วค่ะพี่คะ
56พี่น้องจ๋า56 65นะครับเนาะนับ1 ถึง 5ปิดแนวทางนะครับท่านใดที่สนใจสบู่สั่งได้นะครับให้พิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมา ท่านใดสนใจสบู่นะครับพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมานะสบู่มิ้นคอลลาเจน soap นะครับสบู่มิ้นคอลลาเจน soap สนใจสั่งได้นะครับ สนใจสั่งได้เด้อพี่น้องนะครับ1ก้อน39 บาทนะครับ1ก้อน39 บาทพี่น้องนะครับนะ1ก้อนนะ39 บาทถูกกว่า นะครับถือกว่าอาหารตามสั่งอีกนะครับเนาะ นับ1ถึง5ปิดแนวทางครับนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ครับ6กับ9อีกแล้วนะครับ